Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้จะพาทุกท่านย้อนไปชมไฟต์การชกของยอดนักชกเจ้าไทยจากแดนใต้ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆ ในยุคที่ฝึกฝนกับบัวขาวบัญชาเมฆแล้วก็เดินทางไปชกในต่างแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนซุปเปอร์บอนก็ทำได้ดีเป็นที่น่าจดจำในช่วงนั้น ก่อนที่จะชกนะครับมาดูนะฮะว่าคู่ชกของซุปเปอร์บอนนะฮะเคยชนะมวยไทยอย่างเบอร์หนึ่งศักดิ์อมสินเนี่ยนะครับในไฟนั้นอย่างเจิ้งเจ้าอยู่นะครับอัดมวยไทยนะฮะมีชื่ออย่างเบอร์หนึ่งศักดิ์อมสินในศึกกุลุนไฟครั้งที่สามสิบนะครับก็คือก่อนที่จะชกกับซุปเปอร์บอนแค่ยี่สิบวันครับเนี่ยนะฮะจังหวะที่ นักชกดาวรุ่งจากจีนนะฮะ รวมหมัดแล้วก็ส่งนะครับนักชกชาวไทยอย่างเบอร์หนึ่งศักดิ์อมสินร่วงลงไปถึงสามนับทำให้ความสดความเก๋าและความมั่นใจนะฮะมี มากขึ้นครับนี่นะฮะเจิ้งเจ้าอยู่นะครับเป็นดาวรุ่ง แชมป์ กังฟูซันต้านะครับหรือว่าแชมป์วูซูนะฮะนี่นะครับ ย้อนให้ชมก่อนนะฮะในคุนลุนไฟครั้งที่สามสิบอัดมวยไทยไปนะฮะได้ เสียงเชียร์นะครับ แล้วก็มีจังหวะที่ตามน้ำไปดอกนี้นะครับบวกกับความสะใจมาชมนะครับศึกคุนลุนไฟครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับหลังจากนั้นไม่กี่วันนะฮะ เป็นศึก ทัวร์นาเมนต์นะฮะ World Max Tournament ครั้งที่ สามสิบเอ็ดนะครับในปี สองพันสิบห้า ในรอบสี่คนนะฮะซึ่งซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆก็ ชกนะครับรายการนี้ชกกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่าปี สองพันสิบห้า ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะฮะ ในอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับส่วนนักชกนะฮะเจ้านักชกจากจีนนะครับเจิ้งเจ้าอยู่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นฮะถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับ จะมากดมวยไทยอีกครั้งหรือเปล่านะครับเข้ารอบมาสี่คนนะฮะ นี่นะครับ ถอดเสื้อจากจีนนะครับซูเปอร์บอนนะโอ้โหจ้องตาซูเปอร์บอน แบบไม่เกรงกลัวเลยนะครับ ชกกันถือว่าเป็นนักชกที่ นะครับมีประวัตินะฮะสำหรับซูเปอร์บอนนักชกจากแดนใต้เดิมเป็น
是由泰国的
สิงห์มาวินนะฮะ
苏邦
เนี่ยนะครับบัวขาวบัญชาเมฆ
对阵中方选手日照东方
ครับใน
郑昭玉。
ค่ายบัญชาเมฆเป็นผู้ที่ถอนมงคลให้แล้วก็เป็นผู้ที่ชักนำนะฮะให้
我们看到这个苏邦的场边助手啊，就是呃，
世界泰拳王者
ซูเปอร์บอน
对
波球，
เข้าสู่การแข่งขัน
对，
师出名门啊，这种既是光环，
รายการจีนนะฮะซึ่งช่วงนั้นบัวขาวก็โลดแล่นอยู่ครับ
也是一种使命。
当然也是压力。
อยู่กับรายการคุนหลุนไฟท์แล้วก็ชกที่ประเทศจีน
郑昭玉也是我们非常熟悉的
เนี่ยนะครับเจิ้งเจ้าอยู่นะฮะ
中国人气选手。
ยี่สิบปีนะครับความสด ชกกันในกติกามวยคิกบ็อกซิ่งสามยกนะฮะพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัม
好，第一回合比赛开始。啊，
กางเกงสีขาวนะครับ
双方一开始啊，虽然是比较的谨慎，但是看到苏邦啊，他的
ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆ ชกกันในรอบสี่คนนะฮะ
后腿的不管是扫踢还是前蹬腿
สุดท้าย ในศึก World Max Tournament ครับคุนหลุนไฟครั้งที่สามสิบเอ็ด
都显得是非常的轻松而自如。
ซึ่งฟอร์มนะครับสดทีเดียวนะสำหรับเจิ้งเจ้าหยู
郑昭玉一看是比较的自信，非常的放松。
Style of fight for Superball because he's got vicious.
เพราะเคยชนะนะครับ
郑昭玉啊，虽然很年轻，但是他这个比赛经历啊是十分的
นักชกชาวไทยมาแล้วก็
Rules you take
丰富
นักชก
away.
啊，是很多老运动员都无法比拟的。
ต่างชาติอีกหลายๆคนนะ นี่นะครับซุปเปอร์บอนทักทาย เตะขวาหลุดไปนะครับ
Nice body shot there, followed by a right, right kick just missing from Superball.
เนี่ยนะ หมัด หนึ่งสองของอาเจิ้ง
It'll definitely give Zhang
由 于郑昭玉是一直在欧洲训练，所以说他的这个呃站立打击系啊，
ซุปเปอร์บอลนะครับรู้แล้วนะว่า นักชกจีนนี่ก็มีหมัดนะครับที่อันตรายน่ากลัวนะครับก็
不管是从拳腿还是从这种近身的这种搏击，
จากการ training ของ
能力是提高的非常之快。
บัวขาวมานะฮะ
这些年的进步啊，我们也有目共睹。
นี่นะครับมีลูกเตะ
在之前的时间，
ซุปเปอร์บอนนี่ก็
郑昭玉更是
เป็นนักชกที่ถนัดข วานะฮะ
K O 了在泰国号称铁人的芬能，
หมัดซ้ายแล้วก็เตะขวาล่าง
显示出了强大的 K O 能力。
นี่นะครับ แทงเข่า
That low right kick has been really nice for him so far.
ดอกนี้หืมนะ
You see the referee went in there when he saw he thought the clinch was about to
กรรมการ นะ ยังไม่ เตือนนะครับเพราะว่ากติกาคิกบ็
刚刚
happen.
อกซิ่งนะครับห้าม
梭邦啊是不止一 次 的用
Stepped in straight away.
กระชากคอหรือว่าดึงคอมาตีเข่านะฮะแต่สามารถเข่าได้ห้ามใช้ศอก
自己的后腿的扫踢腿给郑昭玉带来麻烦。
郑昭玉啊，现在还是不紧不慢，
You can already see a marking on the uh,
在
นี่นะ
试探对手，然后寻找发力的机会。
มาแล้วนะครับ ดูนะครับชกกันสามยกนะไม่มี
我们知道这个郑昭玉啊，这个重拳是相当的了得，
ลีลาไม่รีรอเท่าไห
是K O 了
ร่นะครับมีเท่าไหร่ต้องใส่มาให้หมด
很多的名将啊。
Part of his leg was covered in Vaseline.
หมัดแล้วก็ตามด้วยเตะ
那 看来这
I think this
ขวาล่างไป
场比赛，泰国的梭邦
kicks were gonna be a problem right away.
战术也非常的
Well, Superball's already
นี่นะครับ
明显，面对于郑 昭 玉的
kicked the Vaseline off his
ซุปเปอร์บอลก็
铁拳，
Now this
ไม่ประมาทนะฮะพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมนี่ก็รูปร่าง
那郑郑那梭邦就一次又一次用自己
Liver shot there
ใหญ่ทีเดียวนะฮะ
Superball.
那刀砍斧剁般的低扫踢腿
มีวางยังติดอยู่นะครับมีเสียบเข่า
来干扰郑昭玉，顶膝。
The knee to the body.
ดอกนี้นะครับอืมอา เจิงว่ายังไงครับ
Here comes the ref.
รูปร่างนี่ก็
Ref steps in. No clinch.
No clinch.
ค่อนข้าง เนื้อนิดหนึ่งนะสำหรับอาเจิง
这场比赛是以昆仑决自由搏击的规则 来进行。
Yeah, for anyone out there thinking if this is a Muay Thai bout, it isn't.
เนี่ย นะครับหมัดรุนแรงน่ากลัวนะครับ
郑昭玉的连续的
It's a
组合拳进攻，
แต่ดูซุปเปอร์บอลนะ
Kunlun rule fight.
近身。
So if you're wondering why there's no Thai music, that's the reason why.
มีเข่าให้ เห็นดอกนี้นะครับ
从梭邦的
And again, no clinching, no elbows,
目前 为止的打法来看，他并不跟
เป็นยุคแรกๆนะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดหรือว่าปี
郑昭玉来正面对攻。
สอง พันสิบห้า
And a ten eight rule is in.
นะฮะคศสองพันสิบห้า
Yeah,
ที่ซุปเปอร์บอลไป
又是一记低扫踢，
If you knock your opponent down
อยู่กับ บัวขาวในยุค แรกๆเลยนะครับ
during the round, whatever has occurred before that,
นี่นะครับเตะ
已经连 续啊
previously, doesn't matter.
ก็ยังเป็นการปรับตัวนะครับในการชกกติกาคิกบ็อกซิ่ง
多次梭邦，不管是用拳还是
อาจจะมีนะครับลืมๆนะครับในการจังหวะที่แทงเข่าอาจจะมี
其他的腿法，好像都是在给自己后腿的低扫踢来做铺垫。
是的，看这个低扫踢啊，
กระชากคอมาเหมือนกันฮะ
是踢的郑 昭 玉有点疼。
Boxing or Muay Thai, depending on what you've watched before.
我们看到这个郑昭玉的这个前
ดูนะครับว่าซุปเปอร์บอล
前 侧腿啊，
They say here at Kunlun there's four standards for judging a fight.
是 有以及 已 经被扫的有些发红。
ว่าอย่างไรนะครับ
Who has the better
มีหมัด
连续的
speed,
แล้วก็ตามด้วยแข้งนะยังเป็น
自己的
and who makes the least mistake,
ทรง มวย
大腿
หมัดนำ
least mistake
遭受这种砍式的低扫踢
แล้วก็ตามด้วย ลูกเตะ
engaging in the
的进 攻 之 后
ล่าง
clinch when the opponent
呢，
นะ สำหรับซุปเปอร์บอล
goes down,
可能不会马 上
things of that nature.
出现影响，也可能随着时间的推移，
นี่นะครับ เตะขวาล่างดอกนี้นะครับ
慢慢的对自己的移动造成影响。
ออกอาการหรือเปล่าอาเจิ้ง
我们看这个郑昭玉已经是好像是显露出来，
เนี่ยนะ ซุปเปอร์บอลนะครับโอ้ยเตะขวาอีกทีหนึ่งหมัดขวาแล้วก็เสียบเข่าดอกนี้คาไว้เลยครับ
被踢的有点受不了了。第一回合结束。
แล้วก็หมดยกที่หนึ่งช่วงท้ายปลายยกเนี่ยนะซุปเปอร์บอล ปล่อยช็อตเด็ดไปนะฮะ ถือว่านิ่งนะครับไม่ประมาทนะฮะ เป็นนักชกนะครับจากพัทลุง ชมภาพช้านะที่ซุปเปอร์บอน ออกอาวุธใส่อาเจิ้งเจ้าอยู่นะครับนักชกจีน ถือว่าเป็นดาวรุ่ง รายการคุนหลุนไฟก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งของประเทศจีนนะฮะ
好，第二回合比赛开始。
ที่รวมนักชก หลายๆคนทั่วทั่วโลกเลยนะครับ หกสิบสี่คน
来，郑昭玉还是采取了压迫式的打法。
ยกที่สองขึ้นมานะฮะซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆ
看来第二回合郑昭玉也是采取了新的这个战术，要就打近身，
นี่นะครับ มีกระซวกเข่าเบาๆเตะขวาล่างแล้วก็เข่าซ้ายจังหวะนี้วางแข้งขวาไป
近身要做这个拳法的对攻了。再看这个也是苏博邦啊，
อาเจิงก็มีโต้หมัดขึ้นมานะนี่นะครับเย็บ
有变的这个距离。
是的，还是不跟郑昭玉对拼，
ซ้าย หมัดนี้น่ากลัวนะครับของเจิ้งเจ้าอยู่ซุปเปอร์บอล
又是低扫踢。
这个低扫踢真是起的是
นะครับมีอาวุธหลากหลายนะมีเตะ
神出鬼没。
แล้วสลับกับ หมัดนะครับส่วนอาเจิงนะครับหมัดหนึ่งสองมารัวๆ
郑昭玉的一系列的组合拳都被缩帮，
จังหวะนี้เสียบอุ้ยเข่าดอกนี้นะครับสุดไปเลยนะครับนี่นะฮะจังหวะนี้
可以这种非常疯狂的
这个是
这个应该是一个顶膝。刚才从我们这个角度发生太快了，这个发生太快了，我们需要估计，
กรรมการนะครับต้อง นับเลยนะฮะ เจอเสียบเข่านะครับไปที่อกดอกนี้
我们甚至需要看回放才能看出来
มีจุกฮะ
刚才这个是到底怎么回事。
กรรมการให้ชกต่อโอ้ยซุปเปอร์บอลเข่าลอยดอกนี้นะครับยังหลุดไป
太突然了，缩方乘胜追击。
ดึงตัวหลบมาได้หมัด ซุปเปอร์บอลซ้ายเย็บซ้ายอีกทีหนึ่งขยับเข้าหาวางแข้งขวาพับนอกดอกนี้
刚好不给郑昭玉任何机会。又是低扫踢。
ว่ายังไงเตะ
再次的低扫踢，
看缩帮这种打法可以说是非常可怕。
ขวาอีกทีหนึ่ง นี่นะครับเจิงเจ้าอยู่นะครับหืมเนี่ยครับ
郑昭玉现在遇到麻烦了，对，
หลังจากเจอจุกๆไปหนึ่งดอกนี่นะครับโอ้โหยก
昭玉危险了
啊，又
แขนเลยนะครับจังหวะนี้ ชูมือเลยนะครับไม่ไหวนะครับเจอเข่าแหลมๆของซุปเปอร์บอลไป
在昆仑决战比赛规则当中呢，一
ไหวหรือเปล่าครับ
一方选手被击倒在地，
ดาวรุ่ง
会得到这个
จากจีนครับโอ้โหเนี่ยนะครับไม่ลุกแล้วนะฮะเจอเข่าแบบนี้
机会。好，这个比赛结束了。
ใครจะสู้นี่นะซุปเปอร์บอนโชว์ท่านะฮะ ปาดคอนะครับที่อาเจิ้งตอนชนะเบอร์หนึ่งก็ทำเหมือนกันครับนี่ครับจังหวะที่เสียบเข่านะครับยังไม่ได้ กระชากคอมานะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในกฎอยู่นะครับนี่นะครับจังหวะเสียบเข่าไปนะครับแล้วก็ร่วงลงไปเลยนะครับจังหวะนี้ นี่นะครับ แล้วก็สวกเข่าดอกนี้ไป ยกแขนเลยนะฮะซุปเปอร์บอน ก็ เป็นนะครับนักชก ที่อยู่ในค่ายของบัวขาวนะฮะที่มีชื่อเสียง เนี่ยนะครับเป็นการนะ ชูมืออย่างเป็นทางการครับซุปเปอร์บอนเข้ารอบนะไปชิงนะอีกสองคนสำหรับอีกมิตุนังต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาสวัสดีครับ